สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอในกล้องของเครื่อง OnePlus 2 Lite อันนี้เขาก็มีให้เล่น ต้องงมหากันนิดหน่อย ตอนแรกหน้าชัดหลังเบลอเขาไว้ตรงไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ในกล้องนะพี่ต้องไปหานิดหน่อยเข้าไปในกล้อง หลังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไปเลือกตรงคำว่ารูปคนตรงนี้นี่นะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกมันอยู่ตรงเพิ่มเติมอันนี้ผมดึงเอามาไว้ตรงเมนูด้านนอกเพื่อความสะดวกในการใช้งานถ้าคุณจะหาไปหาในเพิ่มเติมนะพี่มันอยู่ในนั้นเขาเรียกฟังก์ชันตัวนี้ว่า รูปคนน่าขยับไปขยับมาอยู่นี่แล้วโอเค เรากดลงไปเป็นรูปคนตรงนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกตรงนี้เป็นหน้าชัดหลังเบลอแต่ตอนนี้มันไม่รู้จะถ่ายใครเพราะฉะนั้นก็ต้องถ่ายตัวเองโดยที่กล้องหน้านะมาที่กล้องหน้าเสร็จแล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่ารูปภาพข้างหลังไอตัวที่เป็นข้างหลังเนี่ยมันจะเบลอนะพี่นะมันตั้งเอาไว้อยู่แล้ว แต่อยากเบลอมากเบลอน้อยมันสามารถมากดตรงนี้ได้ไม่ใช่เบลอแมนนะพี่อันนี้กดลงไปแล้วเราสามารถลูดเลื่อนได้อันนี้มันลูดซ้ายลูดขวาได้นะพี่นะอันนี้เราลองลูดกลับไปให้สุดตรง F16 เนี่ยนะไม่ใช่เครื่องบินนะพี่นะก็จะสังเกตเห็นว่า ชัดไหมไม่ชัด <laughs> ข้างหลังมันเบลอไหมจะได้เห็นว่าข้างหลังมันเบลอไหมนะก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าเรามาที่ F16 ตรงนี้นะเนี่ยกดรูดมาจนสุดอย่างนี้ ยังข้างหลังมันไม่เบลอพี่ถ้าจะให้เบลอพี่ต้องลูดกลับไปนะลูดกลับไปปื๊ดเอาไปให้ที่ 0.5 เลยประเภทแบบแข็งแรงเขาเรียกแข็งแรงกับเบาบางนะ ก็จะสังเกตเห็นว่าพื้นภาพข้างหลังเนี่ยมันเบลอเห็นไหมมันเบลอไปอันนี้มันสามารถนี่รูดได้นะพี่เราอยากได้ชัดได้เบลอเนี่ยมันสามารถปรับตรงนี้ได้นะพี่นะพี่ก็รูดเอาก็แล้วกัน อันนี้เป็นฟังก์ชันที่มีให้คุณเล่นกันอันนี้หน้าชัดหลังเบลอของกล้องในเครื่อง OnePlus 2 Lite ก็ประมาณนี้แหละลองไปเล่นดูก็ นะ หรือจะไม่เบลอก็แล้วแต่ตามใจโดยปกติถ้าเราถ่ายเป็นรูปภาพปกติเนี่ย มันไม่มีเมนูนี้นะผมลองหาแล้วไม่มีแฮะถ้าอยากได้หน้าชัดหลังเบลอต้องไปกดตรงคำว่ารูปคนแล้วไปกดตรงไอ้เมนูเมื่อกี้นี้เนี่ยนะพี่อยากได้เบลอเพิ่มขึ้นก็รูดเพิ่มเพราะปกติมันตั้งเอาไว้ที่4นะ เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ